ผมอยากจะ ทำมูลนิธิ สัตว์ยากนะ
ฮะ
มีน่าสนใจนะ เอาสัตว์ทั่วโลกมาอยู่ด้วยกัน
โอ้ยก็คือ
หมายถึงว่าสมมติกรงนี้มียีราฟใช่ไหม
ก็มียีราฟหนึ่งพันตัวทั้งหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่เราคือมูลนิธิให้หมด
อ่ะ
ได้เดินปล่อยให้เดิน
อ่าเป็นเปิดเป็นเปิดพื้นที่
เป็นพื้นที่
เปิด
เปิด
ซื้อซื้อเกาะ
เลยเปิดเลย
ใช่ซื้อเกาะไว้
ซื้อเกาะเลย
อ่า
ซื้อเกาะไว้หนึ่งเกาะแล้วให้มันอยู่ด้วยกัน
อ่า
เป็นแมวจากหลายสัญชาติให้มาพูดภาษาต่างๆกัน
โอเคโอเค
ภาษากัน
เออโอเคโอเคโอ้โหเป็นคนที่รักสัตว์รักแมวด้วยนี่ดีนะครับผมอ่ะต่อไปครับผมเป็นที่ Alex ครับ
ครับผม
เอาทำอะไรดี
ถ้าผมเป็นเศรษฐีนะผมจะ อยากสร้างบ้านหลังใหญ่โตครับแล้วก็มีทุกอย่างในบ้าน มีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีสนามตีแบดมีสนามบาสมี
ห้าง
ชั้นใต้ดิน
มีห้างไหม
อ่า
มีห้างได้ไหม
อยู่กับไดซ์สิบคน
นี่
เอ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
เอาดิเอาดิ
แต่สุดแต่สุดท้ายคนในบ้านบ้านเขาใหญ่โตใช่ไหมเขาอยู่แต่ในครัวผมว่า
บ้านใหญ่
ชอบชอบทำอาหารนะครับหรือว่ายังไง
เขากินครับ
ชอบกินเอาไม่ชอบ
กิน
เอออุ้ยแต่เมื่อกี้ตอบดีนะต้องมีไดสิบคนถึงจะเป็นบ้าน
นี
ปรบมือให้เลยอ่ะ
่
โอเคต่อไปครับเจฮะ
ของผมเนี่ยมีสองอย่าง อย่างหลายอย่างด้วย
ได้เลยมีตั้งพันล้าน
อย่างแรกครับผมจะไป กว้านซื้อเสื้อผ้าช็อปบลสคทั่วโลก
เออ
ทั่วโลกเลย ทั่วโลกร่วมกับคุณนักไอดอล
เออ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 โอเคโอเค
จ้างจ้างได้นะครับแล้วก็แล้วก็อย่างที่สองผมจะจัดคอนเสิร์ตฟรี แล้วก็
จัดคอนเสิร์ตเพื่อไทยแล้วเราเราอ่ะนั่งดู
และ ใช่ก็คือพวกคุณไปทำโชว์มาผมให้เวลาหนึ่งเดือน โอเคแล้วผมนะ
เขาไม่จำกัดเขาไม่จำกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งดูเดี๋ยวเรานั่งดู
ได้อยากให้ยิปกี่ชั้นบอกผมเดี๋ยวผมจัดการให้
เออ
อ่า
ราชมังราชมังโอ้ที่ไหนก็ได้
อ้าวแต่แต่อ้าวจริงๆหมายถึงว่าถึงไม่เป็นเศรษฐีก็ ก็อยากทำให้
หมายถึงว่าอยากให้ price
โอ้โหดีมากดีมากเนี่ยนึกถึงไทยตลอดเวลาเลยนะครับอ่ะต่อไปอาโปครับ
ของผมอาจจะดูอาจจะดูเออ
อ่า
แน่
อาจจะดูอาจจะพูดอาจจะพูดออกมา เหมือนอยากพูดจริง
อ่าอ่าจริงจังจริงจังละโปจริงจัง
อ่า
ผมอยากทำโรงเรียนเพื่อเด็กด้อยโอกาส
อ่า
อ่ะตบมือ
อันนี้คือเป็นความฝันของเราเลยใช่ไหม
ก็รู้สึกว่าในประเทศเราในเรื่องโรงเรียนด้อยโอกาสยังไม่ได้รับการศึกษามากพอที่แบบว่าทั่วทุกพื้นที่ โหถ้าจะทำโรงเรียนของรัฐมีตังค์ไปสร้างโรงเรียนให้ทุกคนได้เรียนฟรี
เออ
เข้าถึง ษาได้มากที่สุด
โอ้โห นี่ต่อไปนี้มงลงไปเลยนะครับ
มงลง
ได้ไหมฮะ
ลงจริง
สอนเองครับ
อาโป โอเค
บ้านถูกบ้าง
เริ่มเริ่มเริ่มไม่น่าไปละ
คือเออมีตังค์สร้างเรียนแต่ว่าไม่มีตังค์จ้างครูงบหมดแล้ว อ่ะต่อไปต่อไปนะครับเป็นเอ่อกีซัง
จากตัวเอง คือฝัน
อืมได้
ผมว่ากว่ากว่าเราจะ billionaire ขนาดนั้นผมว่าผมน่าจะเริ่มมีอายุขึ้นมาเรื่อยๆแล้วในช่วงเวลานั้นผมอยาก แล้วมันจะเป็นมันจะเป็นช่วงแบบ
เออ
ผมว่ามันจะเป็นยิ้มแรกของผมในวัยแบบหกสิบห้าปีทุกคนจะมานั่งอยู่ด้วยกันแล้ว
มันน่ากลัวเลย
นอน
เออจะจะ
ไปไม่ได้โอ้ยขยับไม่ได้แล้วขยับไม่ได้
ไป
น่าจะ น่าจะเป็นช่วงที่ happy อะ
เออไปนอกโลกกันเลยนะ ไป explore อะไรใหม่ๆกัน เป็นแบบ possibilities ของ DICE
ใช่ครับ
นี่ โอเค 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 ต่อไปครับผมโอโบครับ
เฮ้ยมาละเนี่ยมาละ
มา
ผมผมมีความคิดเหมือนพี่เล็กครับ แต่ว่าอาจจะ
อ่า
ไม่ค่อยเหมือนแต่เป็นบ้านเหมือนกันอ่ะผมผมอยากมีบ้านครับที่แบบว่าใหญ่ๆเลย อยู่บนแบบเทือกเขา ไม่มีอะไรไปหาได้มีแค่ถนนเส้นเดียวนี่
อ้าวไปหาได้ดิ
ไม่ไปไปแบบเออว่ะ
เอาก็ถึงไหนแล้วเนี่ยเจ
อ่ะเอาไปว่า เอาไปว่าแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อ๋อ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 
เออธรรม
หายาก
เอออืมไปยากไปถึงยากแต่ไปได้ครับใช่ เสร็จแล้วตอนเราอยู่บนนั้นแล้วเราตัดถนนออก
อ๋อ
ตัดถนนไม่เรามีตังค์ไง
อ๋อ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าจะแบบสร้างถนนไปแล้วก็
มุกเบื่อ
แล้วก็เดี๋ยวสร้างขับใหม่ไงอะไร
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมไม่ทำไมต้องตัดตัดถนน
อ่าอ่า
อาจจะบ้านนั้นนะก็มีทุกอย่างที่เล็กเลยครับแล้วก็แบบปิดโทรศัพท์ไม่มี Wi-Fi เราอยู่ด้วยกันอย่างนั้น ก็อยู่ด้วยกันไปเลยครับนานๆเพราะว่าแบบว่าอยากอยากใช้เวลาร่วมกันใช่แล้วใครที่จะกลับใครที่อยากกลับก็ กลับไม่ได้
เมื่อกี้เริ่มเริ่มเป็นแบบหนังที่แบบว่าจิ้งจก ที่เขาเอาเข้ามาอยู่แล้วก็หนีไม่ได้
ไม่ ไม่แต่ผมบอกว่าบ้านมีทุกอย่างไง
อ๋ออ่าแต่ว่าไม่มีอะไรเนี่ย
เออ ไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ต
เริ่มเป็นอารมณ์แบบกักขังหน่วงเหนี่ยว
อืม
ได้นะถ้าโอโบทนพวกพี่ได้อะ
เออ ไม่แล้วเราจะทนโอโบได้ไหม
ไปต่อ
อ่ะตัวนี้สัตว์ตัวที่สามโผล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ลิงมาแล้ว
มีหมามีจิงโจ้มีลิง
ลิงมาแล้ว โอเคนะอยากสร้างบ้านแบบนั้นเลย
ใช่ครับ
นะครับโอเคโอเคอ่ะต่อไป Maddoc ครับผม
ครับ ผมอะ อยากจะใช้เงินเพื่อ research แบบว่าเกี่ยวกับมะเร็งครับ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วครอบครัวผมมาหลายคนแบบเป็นมะเร็งแต่ว่าเคยเคยเป็นมะเร็งแล้วก็รู้สึกว่า อยากให้สิ่งสิ่งเนี้ยมันไม่ไม่มันมันสามารถแก้ได้แล้วจะได้ไม่ต้องเป็นภาระใส่ครอบครัวที่เรารักกัน
โอเคผมมือให้เลยครับผมนี่ขอให้ความฝันอันนี้เป็นจริงนะครับผมโอเคนะฮะต่อไป Otto ครับ
ครับ คือทุกคนจริงจัง
เออจริงจังเลย
เออเมื่อกี้โอโบ
โอโบโอโบดู
อ๋อโอเค
รอยยิ้มหุบไปเลยเมื่อกี้
สลับกันสลับกันบ้างไม่เป็นไรพี่โอสลับสลับ
สลับกันบ้างสลับกันบ้าง
อ่ะผมว่าถ้าทุกคนมีเงินล้านเนี่ยเอ้ยเงินพันล้านเนี่ย
พันล้านพันล้าน
คือใครๆเขาก็ต้องอยากได้อะไรที่แบบว่าตัวเองอยากได้ถูกไหมงั้นผมจะไม่พูดสิ่งนั้นเพราะผมจะทำอยู่แล้ว
ต้องซื้ออยู่แล้ว
ต้องซื้อยังไงใครๆก็ต้องซื้ออยู่แล้วว่าแบบว่ามีเงินพันล้านเราซื้ออะไรก็ได้
อ่าอ่า ครับ
อืม
งั้นผมเนี่ยแหละ ผมอ่ะ จะไม่ทำอะไรเลย
เออ
ผมจะนอนอยู่บ้าน ผมมีอะไรผมซื้อซื้อนอนอยู่บ้าน
อ้าวไหนบอกไม่ซื้อ
เอ้าเพราะว่า ทำอยู่แล้วครับทำอยู่แล้ว
อ๋อ
กิจวัตรประจำวันอยู่แล้วถ้ามีเราเงินเรามีเงินเยอะเราซื้ออยู่แล้ว
อ่า
งั้นผมจะไม่พูดสิ่งนั้นเพราะว่ามันมันมันอยู่ในแบบว่า
อ่า
อยู่ในหัวอยู่แล้ว
มันอยู่ในหัวอยู่แล้ว
อันนี้คือเป็น subset ของคนรวยพันล้านจริงๆเลยนะอ่าโอเคโอเคโอเค
นี่ ผมจะนอนที่บ้านเล่นเกมดูหนังดูทีวีออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเล่นคอนเสิร์ตออกมาเต้นกลับบ้านนอน
อ่า
นอนเล่นดูหนังกินขนมกินข้าวทำงี้
วนไปเรื่อย
วนไปเรื่อยๆเลยครับ
เออ
จนกว่าเราจะแบบว่า
เบื่อ
เบื่อแล้วเราก็หาอย่างอื่นทำ
แต่ดูจาก inner เมื่อกี้เป็นสิ่งที่ Otto น่าจะอยากทำมากๆเลยนะพี่ว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย
แบบว่าชิลๆสบายๆไปไม่ต้องทำอะไรมาก
นี่แต่ว่าถ้าเราเบื่อชีวิตนั้นใช่ไหมเรามีเงินพันล้านเราทำหน้าใหม่เราเปลี่ยน identity เราเป็นคนใหม่
โอเค
เฮ้ยเริ่มเพ้อเจ้อแล้ว เปลี่ยนประเทศ คนบ้าหลุดจากโรงพยาบาล
เดี๋ยว คือเขาเก็บกดเมื่อกี้ไม่ได้ตอบแบบนี้ไงเมื่อกี้ตอบแบบรีบอะอ่ะต่อไปสุดท้ายเฟรมครับ
ครับผมผม เอ่อคิดว่าอยากจะเอาให้ครอบครัวก่อนเลยครับอย่างแรก เป็นเรื่องปกติเนาะถ้ามีเงินก็อยากจะทำให้ได้ครับก็อยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดซื้อให้หมาให้แมวซื้อให้แม่ให้พ่อให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายแล้วก็ให้ไดด้วย
เออ
แต่ให้ให้ไดทุกคนเลยพ่อแม่ไดญาติพี่น้องได ให้
ขนาดนี้นะให้ใครได้ไหม
ให้หมดแล้วกำลังจะบอกว่าตอนสุดท้ายภารกิจของผมก็คือจะเดินแบบว่าจะหารถคันหนึ่งแบบบรรทุกผมคันหนึ่งแล้วก็จะไปโปรยตามบ้านใครทุกคน
ไม่ไม่
ใช่คือความสุขให้
ผมบอกเลยนะครับใครเลือกที่เป็น Press ตอนนี้นะครับคุ้มค่านะครับเป็น investment ในอนาคตเฟรมจะทำสิ่งนี้
อาจจะไม่ต้องมีอนาคตนะ
ๆเฮ้ยเอาละเอาความจริง
ถ้าถ้า อาจจะตอนนี้เลย
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมว่าต่อไป
เออ
พองวดนี้เป็นยังไงครับงวดนี้เป็นยังไงฮะ
ไม่คิดว่า
โอ้โหนี่แต่ละคนก็เรียกว่า โอ้เจอกันใหม่นะฮะ
ได้ครับ
ครับวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับ
บายสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
หรอ
<laughs>